สบายดีคลิปนี้มาพบกับส่งขอบครัวเมซีวิวล,ล,ลัยพนเมนี้กับใบไปใส่ยูเ่อนยูซานมาเห็ดข้าวต้มมัดใส่ถั่วดำเซ็บๆง่ายๆสูตรบุหานมาเบิ่งเครื่องประกอบนำกันเลย ข้าวสาร1กิโลหรือว่าเท่ากะบพันกรามถั่วดำนี่ยังบริสเเรล้วนะเม่นนันสองรอยกรามตัวนี้เมนเสแเล้วเด้อกล้วยซุกหว,วีใบตองที่ตากเด็ดแล้วตอกใส่สำรับหมัดก่อนอื่นมดแมนน้ำถั่วดำที่มาไว้แล้วเนาะ มาจะมาล่างน้ำเนอมาไว้ประมาณ1นึ่สวโมงก็ได้หรือว่าพายสะดวกก็ต้มต้มเอาก็ได้มาล่างน้ำประมาณสองหาสามนำเนอหลังจากนั้นแม่เอากล้วยมาปอกเปลือกแลมาปาดเป็นเปลียงอันนี้หน่วยกับ ่ไ่เติมเนาะเขาก็จะเบ่งสามสา,มามเปียงบางคนหมักเปียงใหญ่กับใส่ซองก็ได้เด้อหรือว่าตามใจหมักป่วยปาดสำเร็จแล้วเขาจะเกียมมาห่อเลยเด้อเขาจะเอาถั่วดำที ล่างนำเร็วหามาซาวกับเขา่าสำหรับเขาา่าซานนะ่ะล่างนำหนึ่งฮะสองนำหรือว่าไพ่บอยากล่างก็ได้อาวุธยานมันเขา่าเล่อันนี้มันเป็นเข่าใหม่ก็สิบริล่างนำ้ำเด้เอเามาหอ่อนำกันเลยก่อนห่อก็จะใส่ใบตองนะสงแผน่นเด้อแล้วก็เอาเข่าใส่ก่อนหลังจากนั้นก็เอากล้วย สำหรับส่วนใบตองนะเฮาจะจิกจิกเขาไปทางใน,นแล้วก็แล้วก็เตาะโต๊ะเขาหรือว่าแป้งเขาให้มันงามพับสองส่วนเขาแล้วก็จะมาหมัดแล้วเขาก็จะมาหมัดด้วยโตอกเนาะไครบ่มีโตอกก็จะใส่เสือกเสือกฟางเอาเด้อมัดมมนจะมัดซ้ำซ้ำบั้นเนาะเพื่อให้มันงามแน่เพื่อให้มันเน่ด อย่าน,นำเขา่ามนกิว้วกิ้วเสียงสนไว้เนาะไปต้องก็ใส่สองเพงนคือเก่าแล้วเข้าใส่เอากลวยหรือว่าบางคนก็เอาเข่าใส่อีกบันหนึ่งก็ได้หยิยมันโคมใหญ่ตโตคือเก่า พับโซงส่วนแล้วเขาก็จะมัดจับจับแน่นๆเด้อยจับแน่นแล้วก็กิ้วใช้ถนัดใจถนัดก,กลัวกัแล้วเตยุบๆแล้วก็มัดแน่นๆเสื่องสซนไว้ อามาเบิ่งห่ออีกตัวที่สามนะเอาเขา่าวใจเอากล้วยซุปใจพับพับจิกเข้านะก็ต่ะๆตคือเก่าบางคนก็ใช้ไม่เด้อให้มันเน้นเข้าไปมัดคิวคิวจับเน้นๆแล้วคิวคิวคิวใส่เบิ่งฟัวก็ได้แบบเป็นยัง ถ้าห่ามัดเน่นั่นน้ำสิบกเขาเสียง่่นไว้เขาต้มหอสำเร็จแล้วเป็นบกขอาต้มกล้วยวีหนึ่งได้บักรลายๆหลัลงจากนั้นเราจะเกียมเอาขอาต้มที่มัดแล้วนะไปต้มเกียมเอาลงหม้อเลยจัดๆน้ำเดือดกนะ็ได้เนาะ ขาต้มวีหนึ่งได้ละลายจัดจัดเข่าเด้อให้มันนั้ำถ่วมอข้าต้มลงหมอนะสำเร็จแล้วเราจะเอาน้ำม,มาใส่หมอเลยสำหรับน้ำนะให้มันถ่วมกับขาต้มเด้อ กล้จากอันข้าต้มขึ้นไปประมาณสาหเซนใส่ไฟแห้งใส่เวลาประมาณ3าหาศสมโมงต้มให้ิดฟ้าให้สนิทหอนแล้ว3าหาศสมโมงข้าต้มซุกแล้วเ้าจะมาเบ่งหน้าตาของข้าวต้มถั่วดำกันเลยถ้าว่าเ้าต้ม่านไฟมัน แหงบบาเสมอมันจะบาสูกเด้ขอข้าวต้มเห็นเนาะเป็นตาแสบตัวดำกับลายลายเป็นตาแสบ <c oughs> ลองไปเห็ดกินบังเด้อเห็ดยำบุญหรือว่าเห็ดกินอยู่เฮือนอยู่ซาน เด็ดง่ายๆเนาะมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจ